บางทีการที่เราลงอะไรไปแล้วคนไม่ค่อยไลค์ไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะเขาดูอยู่เออเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้กดไลค์เขาไม่ได้อะไรเขาไม่ได้คอมเมนต์เท่านั้นแหละอืม <laughs> ลองดูสิลองทำอะไรไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบดีหรือไม่ดีก็ตามอ่ะลองทำลงไปสิในโซเชียลอ่ะอย่าไปคิดว่าคนเขาไม่สนใจนะเขาสนใจหมดแหละ อืมเพียงแต่บางเรื่องมันไม่ได้ว้าวเฉยๆเขาก็เลยเฉยๆ อืมแต่ถ้าเป็นเรื่องว้าวๆอ่ะลองทำลงไปติโซเชียลอ่ะ เร็วจะตายแต่เราก็ต้องทำแต่คอนเทนต์ดีๆ เราก็ต้องทำแต่คอนเทนต์ดีๆ อืม นะคอนเทนต์อะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักน่ารักก็อย่าไปทำกันนักเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็ดราม่านี่ไงคอนเทนต์ที่ไปเต้นบนรถอะ แจ็คแปบโฮอะ แจ็คแปบโฮอะ อืม แจ็คแปบโฮ ต้องฟังนะคะต้องฟังเสียงวิจารณ์อย่าคิดว่าคืออย่าไปมองว่าที่คนเขาแบบเข้ามาตำหนิเราด่าเราเพียงเพราะว่าเขาไม่ชอบเราทั้งหมด อะไรไม่ใช่นะคะเราก็ต้องฟัง เราก็ต้องฟังแล้วเราก็ต้องแยกบริบท การที่เราแบบมีคอนเทนต์แบบป่วงๆคอนเทนต์แบบ เอาฮาในมุมของเราเราคิดว่าการทำแบบนี้มันคือการแบบ การการเล่นในสไตล์เราอะต่อให้มันดูทะลึ่งตึงตังก็ตามแต่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่เรามันไม่มีปัญหาหรอกเหมือนทำคอนเทนต์ในบ้าน กับกลุ่มเพื่อนฝูงหรือกับใครอะไรเงี้ยที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เดือดร้อนด้วยไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าทำในพื้นที่สาธารณะ หรือยิ่งแบบไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังมันมีเรื่องของ วัฒนธรรมกฎระเบียบ มารยาททางสังคมที่มันไม่เหมือนกันแตกต่างกันที่จริงในไทยก็ไม่ควรทำหรอกดิฉันก็เห็นบ่อยอีคอนเทนต์แบบคอนเทนต์ป่วงๆอะนะที่ดิฉันเห็นแบบ ชอบทำกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยปลากระทงอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าไม่รู้กาลเทศะใช่ไหม ชอบทำคอนเทนต์แบบที่มันไม่ควรจะทำอะไรแบบเนี้ยเหมือนเอาเท่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมัน มัน มันเป็นการสร้างค่านิยมที่ไม่ดีเพราะว่าเน็ตไอดอลหรืออินฟูก็คือบุคคลที่มีอิทธิพลทาง ทางความคิดของบุคคลอื่นต่อเด็กต่อเยาวชนต่ออะไรใช่ปะล่ะ อืมเหมือนไปไปตลาดอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแบบไปตะโกนเสียงดังๆอยู่ในตลาดอย่างเงี้ยให้ให้ผู้คนตกใจแล้วหันมาอย่างเงี้ยก็ ก็ไม่เลิศ แต่อยู่บ้านเรามันถูกมองเป็นเรื่องปกติไง พอเวลาอยู่ในสังคมบ้านเรามันถูกทำให้มันเป็นเรื่องปกติแล้วคนก็เลยคิดว่าอ๋อคอนเทนต์แบบนี้ทำได้จริงๆมันทำไม่ได้มันไม่ใช่แค่ว่าญี่ปุ่นทำไม่ได้หรอกในไทยก็ไม่ควรทำทำไม่ได้ มันต้องรู้จักการเคารพสิทธิของผู้อื่นเขาเรียกว่ามารยาททางสังคมเวลาที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นในพื้นที่ชุมชนน่ะ การที่เราเสียงดังโหวกเวกโวยวายหรืออะไรที่มันไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ารักทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ารักจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ารัก ทั้งหมด แต่ เพียงแต่ว่าบ้านเราอ่ะเออเพียงแต่ว่าบ้านเรามันถูกทำให้มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็เขาเน็ตไอดอลพวกนี้ก็คิดว่าทำได้เพราะว่าทำแล้วไม่เห็นมีใครว่ายังไงเลย ทำแล้วก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลยเนี่ยมันก็เลยคิดว่าอ๋อคอนเทนต์แบบนี้ทำได้แต่จริงๆมันทำไม่ได้นะคะไม่ใช่แค่ว่าญี่ปุ่นทำไม่ได้หรอกต่อให้อยู่ในบ้านเราก็ทำไม่ได้อยู่ในประเทศเราก็ไม่ควรทำและไม่ควรปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติ อืม ทำกันจนเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็คิดว่าโอ้ทำได้การไปแบบ ป่วนคนอื่นอย่างเงี้ยป่วนคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยการใช้เสียงด้วยการกลั่นแกล้งด้วยอะไรก็ตามแต่นี่แหละมันทำไม่ได้ ไม่มันเป็นที่มันเป็นที่อะไรอ่ะ มันเป็นที่ชื่นชื่นชอบของวัยรุ่นไงกลุ่มหนึ่ง วัยรุ่นชอบตามเสพคอนเทนต์แบบนี้ชอบ เน้นฮาอย่างเดียวจริงๆมันก็ไม่ถูกในแง่ว่ามันก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้ให้ ให้กลุ่มคนที่ติดตามเข้าใจไปได้ด้วยว่าอ๋อการกระทำแบบนี้มันทำได้ อืมก็ต้องช่วยกันปรามแต่อย่าไปถือโทษโกรธใครที่เขาออกมาปรามนะคะก็ฟังเขาไปเถอะ ฟังเขาไปเถอะแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์แก่เราเรา เข้าใจว่าเป็นคนแบบชอบแบบนี้ยียวนกวนโอ้ยก็คือสไตล์เขาก็คือ คนเรามันมีมันมี character ต่างกันใช่ไหมล่ะอย่าง influ เนี่ยอย่างแจ็คแปปโฮเขาจะเป็นคนแบบว่าแนวยียวนกวนโอ้ยมันก็ทำได้แต่มันต้องทำเฉพาะกลุ่ม เฉพาะกลุ่มที่มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับให้กับบุคคลอื่นน่ะ เช่นทำกับกลุ่มเพื่อนอ่ะกลุ่มคนที่เตรียมกันมา จ้างกันมาทำคอนเทนต์อ่าหรือทำอยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่ปิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทำได้คนอื่นไม่ได้เดือดร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่ะแต่บางคอนเทนต์ที่มันทำไม่ได้คือมันไปอยู่ในพื้นพื้นที่สาธารณะที่คนอื่นเขาต้อง เขาต้องใช้พื้นที่ร่วมด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ และบางพื้นที่มันมีกฎมีระเบียบเช่นทุกคนต้องอยู่ในกฎในระเบียบนะเช่นห้ามส่งเสียงดัง ไม่ควรส่งเสียงดังถึงมันจะไม่มีข้อห้ามแต่เรารู้อยู่แล้วว่าการไปอยู่บนที่บนที่อย่างเนี้ยเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่ใช่ไหมทุกคนก็ทุกคนก็ต้องทุกคนก็ต้องให้เกียรติสถานที่เคารพการใช้พื้นที่ร่วมกันเหมือนกันทุกคนเช่นไม่เสียงดังไม่โหวกเวกไม่โวยวาย อะไรอย่างนี้ ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบ ทิ้งขยะให้ถูกที่ข้ามทางม้าลายอะไรใช่ไหมอย่างตรงจุดนั้นน่ะที่ตรงญี่ปุ่นน่ะเขาก็จะมีปัญหาที่แบบนักท่องเที่ยวชอบไปแบบชอบไปแบบสร้างปัญหาแล้วคนในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยจะโอเค เขารู้สึกไม่โอเคเพราะว่าญี่ปุ่นเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องกฎระเบียบนะคะประเทศเขาเป็นประเทศที่ที่ทั่วโลกให้การยอมรับเรื่องของการมีวินัย มีระเบียบมีวินัยมันเป็นเรื่องแบบมันเหมือนกันมันเหมือนแบบเราไปอังกฤษแล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยคือเมืองผู้ดีอ่ะเราไปญี่ปุ่นเราก็รู้อ๋อนี่คือเมืองแห่งกฎระเบียบ เออการใช้พื้นที่สาธารณะเช่นอยู่บนรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็จะแบบไม่คุยเสียงดังเพื่อเคารพคนอื่น อืม ไม่คุยเสียงดังไม่โวกเวกโวยวาย อืม ให้แง่คิดดีมากๆค่ะ อยู่ตรงจุดนี้มันก็ต้องระวังนะคะมันก็ต้องระวัง เราจะไม่มีความรับผิดชอบเลยไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่เราอยู่ได้โดยฐานของ การ support และสนับสนุนของผู้คน จะไปบอกว่าเราไม่สนใจใครไม่ได้นะคะถ้าตราบใดเรายังมีอยู่มีกินด้วยยอดวิวยอดแชร์ ทุกช่องทางโซเชียลอะที่คุณลงคุณก็รู้อยู่ว่ามันมี engagement มันสร้างงานให้คุณได้หมด ทุกวันนี้คุณอยู่เพราะอะไรคุณมีลูกค้ามีสปอนเซอร์ จ้างงานคุณ คุณมีสปอนเข้าคุณได้ยอดเงินจาก จากยอดวิว ใช่ไหมคะคุณได้ยอดเงินจากผู้ติดตามที่คุณมีการขายของส่วนตัวอีกไม่ว่าจะขายเสื้อขายอะไรก็ตาม ฉะนั้นถ้าคุณอยากอยู่จุดนี้ได้นานๆยาวๆคุณก็จำเป็นจะต้องแคร์ อย่าไม่แคร์เลยค่ะอย่าใช้คำว่าไม่แคร์หรือไม่อะไรใดๆเลย อย่าเลยดิฉันเห็นมาหลายคนแล้วนะที่เป็นอินฟูที่เป็นแบบว่า ไม่สนโลกไม่สนใครอ่ะ <laughs> มันไม่ได้ ไม่ได้ค่ะพลาดก็แค่ยอมรับว่าพลาดก็พลาดไปจริงๆคิดน้อยไป คิดน้อยไปพลาดไปอะไรไปก็ตรงๆก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ไม่มีปัญหา